ขอบคุณที่มาวาเลนไทน์ สุขสันต์วาเลนไทน์กับผมนะครับพี่ ถ้าเราขายบิตคอยน์เพื่อทำกำไรแล้วเราจะถือสินทรัพย์อะไร ที่ดีกว่าบิตคอยน์ครับ เออ ก็ใช่อ่ะสิ คือจริงๆอ่ะการขายบิตคอยน์อ่ะ เหตุผลน่ะมันไม่ควรจะขายเพื่อไปถือสินทรัพย์อื่นหรอก เหตุผลของการขายบิตคอยน์เนี่ยมีเพราะว่ามันเป็นถัง E ที่ตอนนี้ชีวิตเราลำบากแล้ว สุดท้ายเราต้องกินถูกป่ะ เราไม่มีเงินจะกินข้าวแล้วอ่ะ เนี่ยเป็นเหตุผลที่เราขายบิตคอยน์มีเหตุผลก็คือเราลำบากเราต้องขายออกมา ใช้ถัง E ก่อนที่จะไปเจอบอส เพื่อให้เราผ่านสถานการณ์ช่วงนี้ไปให้ได้ แล้วเราก็กลับไปเก็บถัง E ใหม่ แล้วเพื่อไปใช้ในตอนที่เจอบอส ก็คือตอนเกษียณ นะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็ อาจจะเป็นการ เขาเรียกว่า management port สมมติว่าเราอาจจะทำแบบ ซีเรียสแบบกองเลย อย่างกองเงี้ย เขาจะบอกเลยนะว่าแบบ อย่างเช่น สมมติเก็บ Bitcoin สัก 5% อย่างเงี้ย ถ้า Bitcoin อยู่ดีมันโตขึ้นมาเป็น 7-8% เมื่อไหร่ เขาจะทำการขาย แล้ว อาจจะไปถืออย่างอื่น ในกอง แล้วถ้าวันหนึ่ง Bitcoin จาก 5% เนี้ยมันลงไปเหลือ 3% เขาจะซื้อเพิ่ม เนี่ยคือการ manage ของกอง กองจะต้อง manage ตามที่ อาจจะมีนโยบายของกองเป็นแบบนี้ เพื่อบอกให้นักลงทุนทราบ สมมุติว่าบอกว่า โอเค เราจะเล่น ไม่เสี่ยง สมมุตินะ กองบอกว่าเนี่ยไม่เสี่ยง 80-20 ก็คือไม่เสี่ยง 80 เสี่ยง 20 80 อาจจะเป็นบอนด์ 20 อาจจะแบ่งเป็นหุ้น 10% ทองคำ 5% Bitcoin 5% อย่างเงี้ย แล้วเขาต้องคงแบบเนี้ยให้มันใกล้เคียงแบบนี้ โอเคไหม ผู้ลงทุนก็จะได้รู้ว่า โอเค คุณลงทุนเท่านี้ เอ้ย หมายถึง คุณลงทุน size allocate แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดอยู่ดีเราไม่ปรับกอง allocate หรือ manage size อะไรของมันเลยอยู่ดี Bitcoin มันกลายเป็น 20-30% ขึ้นมา มันไปเบียด กองแทนที่จะบอกว่าเป็น 80-20 มันจะกลายเป็น 70-20 มัน 30 มันเป็นไปไม่ได้ไง มันเป็นไปไม่ได้ไงสิ่งเนี้ย พี่แบมบูสวัสดีครับ มองไม่เห็นทางที่จะเก็บครบ 1 BTC เลยครับ เก็บให้มากที่สุด พี่แบมบูเก็บให้มากที่สุด ผมขายเอามาใช้บ้างเผื่อ ดันตายกันนะ เอาแต่ละคนไม่เหมือนกันเนอะ เอาที่สะดวกอย่างที่ผมบอกอะ ถ้าลำบากก็ต้องใช้อะ ใช้ BC ไปเท่าไหร่หาตังค์เพิ่มให้ได้ เอามาใส่คืน โอเค พี่เคซี่บอยบอก